EconClass กับผู้ว่าการ จากห้องเรียนเศรษฐศาสตร์สู่การทำนโยบายจริง ภาพดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิถ่ายภาพร่วมกับน้องๆนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ในห้องโถงขนาดใหญ่ ดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.ผู้รับหน้าที่เป็นอาจารย์สอนวิชาเศรษฐศาสตร์นอกห้องเรียนได้ตั้งคำถามกับน้องๆนักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ที่มาเข้าร่วมกิจกรรม BOT EconClass ที่จัดขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาหลังจากที่ได้ใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงในการปูพื้นฐานว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อเศรษฐกิจบ้างและคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ต้องคำนึงถึงอะไรในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย มีภาพ 3 ภาพ ภาพแรก ดร.เศรษฐพุฒิกำลังยืนพูดผ่านไมโครโฟนให้น้องๆนักศึกษาฟัง ภาพที่ 2 นักศึกษาชายกำลังพูดผ่านไมโครโฟน ภาพที่ 3 ดร.เศรษฐพุฒิกำลังอธิบายกราฟที่ปรากฏบนหน้าจอทีวีขนาดใหญ่ ภาพนักศึกษาชายหญิงที่นั่งอยู่ในห้อง ภาพดร.เศรษฐพุฒิกำลังพูดผ่านไมโครโฟน ย้อนกลับไปช่วงที่โควิดเริ่มคลี่คลาย สมมุติว่าน้องๆทั้ง 60 คนในห้องนี้สวมบทบาทเป็นกนง.วันนี้เราจะมาลองโหวตกันว่าในวันนั้นกนง.ควรลดคงหรือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ในช่วงนั้นอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 7.9% สูงกว่ากรอบเป้าหมายเงินเฟ้อที่ 1-3% จากที่เล่าให้ฟังไปแล้วในฐานะคณะกรรมการนโยบายการเงินน้องๆอยากถามอะไรเพิ่มเติมผมจะเป็นเลขานุการคอยให้ข้อมูลเอง ดร.เศรษฐพุฒิชวนคิด เงินเฟ้อคาดการณ์ยังอยู่ในกรอบเป้าหมายหรือเปล่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างไรบ้างแล้ว เรื่องเสถียรภาพมีอะไรที่น่ากังวลบ้าง น้องๆถามกลับไปที่ผู้ว่าการ จริงๆในช่วงที่โควิดเริ่มคลี่คลายลงมีแรงกดดันให้เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นและค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ประมาณ 37 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ดร.เศรษฐพุฒิตอบพร้อมกำชับว่าสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าดูแค่ตัวเลขแต่ต้องเข้าใจที่มาเพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ก่อนที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจากการสำรวจจริงๆเงินเฟ้อคาดการณ์ยังอยู่ในกรอบเป้าหมายที่ 2% แต่เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวค่อนข้างช้ากว่าประเทศอื่นในภูมิภาคมากเพราะการท่องเที่ยวที่ยังไม่ฟื้นกลับมาเต็มที่และยังมีปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงถึง 90% ต่อ GDP ส่วนประเด็นเรื่องค่าเงินบาทที่อ่อนเป็นผลมาจากเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นเป็นหลัก ไม่ได้เกิดจากการไหลออกของเงินตราต่างประเทศ เพราะในภาพรวมยังเป็นการไหลเข้าสุทธิอยู่ หลังจากหารือกันต่ออีกหลายอึดใจ น้องๆ คณะกรรมการนโยบายการเงินเฉพาะกิจก็ได้ร่วมกันโหวต โดยส่วนใหญ่เห็นว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินควรขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.25% ซึ่งดร.เศรษฐพุฒิได้เล่าผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายที่เกิดขึ้นจริงให้ฟังเพิ่มเติมว่า ในการประชุมครั้งแรกหลังจากโควิด -19 เริ่มคลี่คลาย คณะกรรมการนโยบายการเงินได้ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพราะห่วงภาวะเศรษฐกิจที่ยังฟื้นตัวค่อนข้างช้า แม้เงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้น แต่ก็เกิดปัจจัยด้านอุปทานตามต้นทุนราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอัตราดอกเบี้ยมีผลค่อนข้างจำกัดแต่ในการประชุมครั้งต่อๆมา คณะกรรมการนโยบายการเงินก็ได้ส่งสัญญาณทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย หลังจากที่เห็นสัญญาณเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวชัดเจนมากขึ้นแล้ว ดร.เศรษฐพุฒิได้ทิ้งท้ายว่า ขอบคุณน้องๆที่มาเยี่ยมแบงก์ชาติ ถ้าเรียนจบกันแล้ว ก็อยากชวนให้มาทำงานด้วยกันที่แบงก์ชาติ เพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ BOT EconClass เป็นเพียงหนึ่งในกิจกรรมที่แบงก์ชาติจัดขึ้นทุกๆปี เพื่อให้นักศึกษาได้มาเรียนรู้เศรษฐศาสตร์นอกห้องเรียนกับคนทำงานจริง ซึ่งสำหรับคนที่สนใจข่าวสารและสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเศรษฐกิจและการเงิน ยังสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย รวมทั้งสามารถติดตามกิจกรรมอื่นๆ ที่ทั้งสนุกและได้ความรู้ของศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียได้ที่ Facebook ศูนย์การเรียนรู้แบงก์ชาติ BOTLC YouTube ศูนย์การเรียนรู้แบงก์ชาติ BOTLC เว็บไซต์ ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย TikTok Bank of Thailand Instagram bankofthailand.official.